สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มีรถกระบะเข้าไร่มาฝากกันครับ เป็นรถคันที่เจ้าของลงขายเอง ไม่แพงตามสภาพเลย สภาพภายนอกสวยดีเลย ทั้งสีและตัวถังไม่ผุหนัก ขับดีนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มองหารถใช้งานเข้าหมู่บ้าน เข้าไร่ไปสวน เพราะคันนี้พร้อมใช้งานได้เลย เครื่องยนต์ดี เกียร์ไม่สะดุด แอร์เย็น เครื่องยังทำงานได้ดี ช่วงล่างไม่มีปัญหา ล้อแม็กขอบ 18 ขับไกลๆสบายครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มเลย สภาพแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ เจ้าของขายเองขายตามสภาพ ราคานี้ 97,000 บาท ใครสนใจอย่ารอช้า รถอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่ โคราช โทรมาเลย 095-118-1163 มาลองขับกันก่อนได้ครับ รถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถดีๆ ไปใช้งานจริงๆ ไม่ต้องหรูหรา แต่อยู่ใช้งานได้เต็มที่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ